สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ไม่ได้เจอกันนานนะคะ คิดถึงนะคะ วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลานะคะ เป็นวันที่หนังสือเสียงของคุณเบียร์นออกมาแล้วนะคะ แต่ Magrood ยังไม่ได้ฟังหรอกค่ะนะคะ ออกมาแล้ว หนังสือคือ Jag kan ha fel นะคะ Magrood เปิดกลุ่มแล้วแต่ยังไม่ค่อยไม่ได้ได้ไปทำอะไรในกลุ่มเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ายุ่งๆกับงานยุ่งมาก ยุ่งกับงานมาก ตั้งใจว่าตุลาจะเป็นเดือนที่พักผ่อน ไม่ได้ทำงานล่ามนะคะ แต่ว่างานหนักยิ่งกว่าเดิม โอเคนะ เดี๋ยว Magrood ใครฟังไลฟ์นี้แชร์ได้นะคะ Magrood จะมาอ่านหนังสือให้ฟังบางท่อนเท่านั้นนะคะ เพราะว่าเคารพเรื่องลิขสิทธิ์ของเขามาอ่านเรียกน้ำย่อยนะคะ แนะนำว่าให้มีหนังสือเล่มนี้นะคะ เดี๋ยวก็จะอ่านให้ฟังจะแปลให้ฟัง แล้วก็จะหยิบประเด็นเรื่องภาษามาคุยกันเล็กๆน้อยๆนะคะ ระหว่างนี้เดี๋ยว Magrood ขออนุญาตแชร์แป๊บหนึ่งแชร์ไปห้องนะคะ กลุ่มอ่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค แชร์ไป ใครที่ฟังอยู่แชร์ได้นะคะมะกัดเออมะกะ Magrood จะอ่านหนังสือให้ฟังบางท่อน จะแปลให้ฟัง แล้วก็จะหยิบประเด็นเรื่องภาษามาแนะนำนะคะ จะแชร์ โอเคอืมต้องไปหากลุ่มให้เจอด้วย กลุ่มชื่อ Bok ใครที่มีหนังสือแล้วนะคะ เข้าไปเป็นสมาชิกกลุ่มชื่อ Bokcirkel med Magrood ก็ได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไร active นะคะ จริงๆ อยากจะสนทนากันเรื่องหนังสือ โอเค Jag kan ha fel นะคะ สิ่งที่ฉันคิดอาจจะผิดก็ได้ แปลให้ฟังแล้วเนาะอืม ดูใครที่มีหนังสือนะคะ หน้าหน้าหน้าเจ็ดนะคะ หน้าเจ็ดนะคะ Att läsa en bra bok är som att ge sig iväg på en resa. Att läsa en bra bok är som att ge sig iväg på en resa. โอเคนะคะ แปลว่าอะไรคะ ใครแปลได้ช่วยแปลมาทีค่ะ มาร่วมสนุกด้วยกันนะคะ Att läsa en bra bok är som att ge sig iväg på en resa. เดี๋ยวมาเพิ่มความสนุกด้วยการที่ผู้ฟังเขียนมาในคอมเมนต์นะคะว่าได้ยินคำไหนบ้าง ลองฟัง ทดสอบความสามารถในการฟังของตัวเองนะคะ ว่าฟังแล้วได้ยินอะไรบ้างเข้าใจแค่ไหนนะคะอ่าใครมีส่วนร่วมคนนั้นก็จะได้ประโยชน์มากขึ้นนะคะ Att läsa en bra bok är som att ge sig iväg på en resa แปลว่าการ att läsa แปลว่าการอ่านนะคะ att บวกคำกริยา แปลว่าการ โอเค โอเคนะคะ การอ่านหนังสือดีๆหนึ่งเล่มเนี่ยนะคะ การอ่านหนังสือดีๆสักเล่มเนี่ยนะคะ มันเป็นเสมือนการออกเดินทาง Att ge sig iväg Att ge sig iväg คือออก på en resa ออกเดินทาง โอเค จดมาเลยค่ะ จดมาเลย ใครจดได้จดมาเลยนะคะ เฉลยมะ ควรจะเฉลยมะ โอเค ไม่มีใครตอบ งั้นไม่ต้องเฉลยเนาะ ไปไปดูในหนังสือได้นะคะ ต่อไปหน้า เจ็ด เหมือนเดิมนะคะ ท่อนต่อไปนะคะ Visdom är inte ett stycke inlärd information. Visdom är inte ett stycke inlärd information utan något vi tillskansar oss genom våra faktiska livserfarenheter. Visdom är inte ett stycke inlärd information utan något vi tillskansar oss genom våra faktiska livserfarenheter นะคะ อ่า โอเคนะ ใครได้ยินคำไหน ลองพิมพ์มาดูค่ะ ลองทดสอบสมัยที่ Magrood เป็นเด็กเนี่ยนะคะ ตอนที่เรียนภาษาอังกฤษเนาะ คุณครูก็จะเปิดอะไรให้ฟัง แล้วให้เราจดว่าเราได้ยินคำไหนบ้างนะคะ เป็นการทดสอบความสามารถในการฟังของเราด้วย โอเคนะ ประโยคต่อไปนะคะ Verklig visdom uppstår när vi möter livet på ett medvetet och klarögt sätt. Verklig visdom uppstår när vi möter livet på ett medvetet och klarögt sätt นะคะ โอเค ได้ยินคำไหนคะ Visdom vis vis แปลว่าความฉลาด เอ้ย vis แปลว่าฉลาดนะคะ Visdom ก็คือความฉลาดหรือปัญญานั่นเองนะคะ อันนี้จะต่างจาก intelligence นะคะ intelligence เนี่ยเป็นความฉลาดทางโลก ส่วน visdom เนี่ยเป็นความฉลาดที่ลึกซึ้งกว่านะคะ เป็นปัญญานั่นเอง เป็นปัญญานั่นเองนะคะ อ่าเขาบอกว่า visdom är inte ett stycke inlärd information ปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่ข้อมูลที่เราเรียนรู้จดจำ มันไม่ได้เกิดจากการอ่าน การฟังหรือการจดจำนะคะ แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราได้มาจากประสบการณ์ชีวิตจริงๆ Faktiska แปลว่าจริงๆนะคะ Livserfarenheter แปลว่าประสบการณ์ชีวิต Verklig visdom ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยนะคะ uppstår när vi möter livet på ett medvetet och klarögt sätt ปัญญาที่แท้จริงเนี่ยจะเกิดขึ้น uppstår แปลว่ามีขึ้นเกิดขึ้นนะคะ จะเกิดขึ้นเมื่อเราเผชิญหน้ากับชีวิต เมื่อเราใช้ชีวิตนะคะ อย่างมีสติ และด้วยดวงตาที่สว่างนะคะ Klarögd คือกระจ่างไม่มีอะไรบดบัง ต่อไป ต่อไปมาดูอืม หน้า สิบเอ็ด นะคะ หน้า สิบเอ็ด Introduktion เป็นบท เป็นบทนำ Introduktion Introduktion บทนำนะคะ หน้า สิบเอ็ด เขาบอกว่า Jag gillar verkligen idén att vara någon som har skrivit en bok. Själva bokskrivandet däremot tycks inte vara lik, tycks jag inte vara lika förtjust i. นะคะ Jag gillar verkligen idén att vara någon som har skrivit en bok. Själva bokskrivandet däremot tycks jag inte vara lika förtjust i. โอเคนะ อันนี้เขาบอกว่า Jag gillar verkligen idén Jag gillar verkligen idén att vara någon som har skrivit en bok. ผมชอบไอเดียนี้มากเลยนะ ไอเดียที่ว่าเราเป็นใครสักคน เราเป็นคนที่เคยเขียนหนังสือนะคะ เป็นคนที่เคยเขียนหนังสือนะคะ เขาชอบมากเลย อุ๊ย ฉันเคยเขียนหนังสือ แต่เขามาบอกว่า själva bokskrivandet däremot tycks jag inte vara lika förtjust i นะคะ Själva bokskrivandet däremot tycks jag inte vara lika förtjust i แต่ว่าการลงมือเขียนนะคะ bokskrivande อันนี้มาจากคำกริยา skriva นะคะ อันนี้มาจากคำกริยาว่า skriva แล้วผันให้มันเป็น particip เป็น skrivande นะคะ มันจะแปลว่าการก็ได้ แปลว่าการเขียนนะคะ แล้วนี่เขาเน้นเป็นแบบเจาะจง แต่การเขียนหนังสือ การลงมือเขียนหนังสือเนี่ย ดูเหมือนว่าผมจะไม่ค่อยโปรดมันเท่าไหร่นะคะ Förtjust i เป็นคำที่เราเคยรู้จักคำว่า gillar แปลว่าชอบ tycker om ก็แปลว่าชอบ Förtjust i ก็แปลว่าชอบเหมือนกันนะคะ ใช้ต่างกันอย่างไร Gillar เป็นคำกริยา เพราะฉะนั้นเอาไปเข้าในตำแหน่งกริยาได้เลย Tycker om ก็เป็นคำกริยา แต่ förtjust i เนี่ยนะคะทำหน้าที่เป็น adjective adjective นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาจะเอาเข้าประโยคเนี่ย มันจะต้องมีกริยา är ก็ได้นะคะ โอเค jag jag สมมุติว่า อาหารเนี่ยเขาเสิร์ฟอาหารให้เราแล้วเราไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ถ้าเราจะบอกว่า jag gillar inte det มันอาจจะไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่นะคะ จริงๆมันก็คือความจริง แต่ถ้าเราอยากจะพูดให้มันสุภาพเราพูดว่าอย่างนี้ค่ะ Jag är inte så förtjust jag är inte så förtjust i แล้วก็ใส่ไปว่าไม่ค่อยชอบอะไร โอเคนะ อืม ต่อไปหน้า สิบสอง หน้า สิบสอง นะคะ เขาบอกนะคะว่า så jag har fortfarande inte skrivit en bok. Caroline har skrivit en bok och Navid, Ingemar, Martin, Linus och jag har hjälpt henne på alla sätt vi kan. Så jag har fortfarande inte skrivit en bok. Caroline har skrivit en bok och Navid, Ingemar, Ingemar, Martin, Linus och jag har hjälpt henne på alla sätt vi kan. แล้วผมก็ยังคงไม่ได้เขียนหนังสือ เขาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือเล่มนี้เองนะคะ ผมเนี่ยไม่ได้เขียนหนังสือนะคะ ยังไม่ได้เขียนหนังสือสักเล่ม คนที่เขียนนะคือคาโรลีน คาโรลีนเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่ว่านาวีด อิงเยมาร์ มาร์ติน ลีนุส แล้วก็แล้วก็ผมเนี่ยได้ช่วยคาโรลีนนะคะ ทุกวิถีทางเท่าที่เราจะทำได้ โอเคนะ ต่อไป ท่อนต่อไปนะคะ Min förhoppning är att boken talar för sig själv till just dig, att du väljer att återkomma till den då och då. อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาอ่านหนังสือด้วยกันนะคะ เล่ม เล่มนี้นะคะมะกรูดเอามาบางท่อนเท่านั้นนะคะ เอามาบางท่อน ที่เหลือเราไปอ่านกันเราเองเนาะ แต่ว่าคิดว่าท่อนที่เลือกมาเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์นะคะ ทั้งทางโลกและทางธรรม จะได้คำศัพท์นะคะ โอเคนะ อ่า so เขาบอกว่า så min förhoppning är att boken talar för sig själv till just dig, att du väljer att återkomma till den då och då นะคะ ความหวังของผม อันนี้แปลว่าความหวัง ดังนั้น ดังนั้น ความหวังของผมก็คือว่าหนังสือเนี่ย มันจะสื่อสื่อสารกับคุณโดยตรงนะคะ Att du väljer att återkomma till den då och då ว่าคุณเนี่ยพอคุณอ่านหนังสือแล้วคุณเลือกที่จะกลับมาเปิดหนังสือเล่มนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่ใช่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า då och då คือมาบ้างบางครั้งบางคราว komma då och då อืมซ้ำแล้วซ้ำเล่าก็ได้มามาแล้วก็มาอีกนะคะนะคะ ความหมายของเขาคืออยากให้เราเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้อ่านแล้วอ่านอีกนะคะ โอเคนะ ต่อไปดูซิว่ามีท่อนไหนอีก บทแรกเรื่อง Min Superkraft มะกรูดอ่านไปแล้วก่อนหน้านี้เนาะ Min Superkraft หน้า สิบสาม เอาอีกรอบก็ได้ ไหนๆไหนๆก็ไหนๆละเอาอีกรอบก็ได้เนาะหน้า สิบสาม นะคะ แนะนำให้หาหนังสือเล่มนี้มานะคะ Min Superkraft พลังวิเศษของผม Efter att jag hade lämnat livet som munk och kommit tillbaka till Sverige blev jag intervjuad av en tidning นะคะ ใครฟังทันจดมาเลยนะคะ ใครฟังทัน Efter att jag hade lämnat livet som munk och kommit tillbaka till Sverige blev jag intervjuad av en tidning หลังจากที่ผมได้ทิ้งชีวิตพระหรือลาสิกขาลาสึกนั่นเองนะคะ lämnat livet som munk คือละทิ้งชีวิตนะคะในฐานะพระนะคะ แล้วก็กลับมาที่สวีเดนเนี่ย ผมก็ได้รับสัมภาษณ์ถูกสัมภาษณ์โดยหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่ง สังเกตเห็นอะไร สังเกตเห็นว่า F efter att jag hade lämnat livet som munk och kommit tillbaka till Sverige. อันนี้มาดูเรื่องเรื่องภาษานะคะ มาดูเรื่องหลักภาษา หลังจากที่ผม อันนี้ทำไมเขาใช้ hade ใช้ hade เป็น plus plus ความ perfect นะคะ มันเป็นอดีตซ้อนอดีตไปอีกนะ อันนี้เป็นอดีตตอนที่เขาพูดถึงเนี่ย ตอนที่เขาถูกสัมภาษณ์เนี่ยมันเป็นอดีตนะคะ ถูกได้รับถูกสัมภาษณ์โดยหนังสือพิมพ์เนี่ยมันเป็นอดีตก็ใช้ blev อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่สองนะ ที่ถูกสัมภาษณ์จากหนังสือพิมพ์เนี่ยเป็นเหตุการณ์ที่ที่สองนะคะ ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดก่อนหน้านั้น คือเหตุการณ์ที่หนึ่งเนี่ยคือเขาทิ้งชีวิตในฐานะพระนะคะ เหตุการณ์ที่หนึ่งเหตุการณ์ที่หนึ่งและเหตุการณ์ที่สองที่เกิดต่อเนื่องกันที่เกิดเรียงตามลำดับเนี่ยนะคะ ในอดีตโอเคนะ เหตุการณ์ที่หนึ่งก็เป็นอดีต เหตุการณ์ที่สองก็เป็นอดีต เป็นอดีตซ้อนอดีต ทวิภพไตรภพไปเนี่ยนะคะ เขาจะใช้ supinum โอเคนะคะ อันนี้จะได้เห็นตัวอย่างการใช้ว่าทำไมเขาถึงใช้ hade hade บวกด้วยคำกริยาที่ลงท้ายด้วย t นะคะ แล้วส่วนที่สองเนี่ยเป็น past past tense เฉยๆนะคะ เป็นอดีตเฉยๆ โอเคนะ ตรงนี้มีอธิบายในห้องติวไวยากรณ์ออนไลน์อย่างละเอียดเลยนะคะ ไปทบทวนความรู้ได้ อันนี้เห็นการใช้งานจริง ต่อไปนะคะเขาก็ถามว่า Vad var det viktigaste du lärde dig av sjutton år som buddhistisk skogsmunk? Vad var det viktigaste du lärde dig av sjutton år som buddhistisk skogsmunk นะคะ อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณได้เรียนรู้นะคะ ในฐานะที่เป็นพระวัดป่าของศาสนาพุทธเนี่ยเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี โอเคนะ Jag kände mig lite pressad och nervös av frågan. Jag kände mig lite pressad och nervös av frågan. ผมรู้สึกกดดันนะคะ แล้วก็ตื่นเต้นกับคำถามนี้ Jag behövde svara något ganska snabbt men ville inte slarva eller fuska med just det här svaret. Jag behövde svara något ganska snabbt men ville inte slarva eller fuska med just det här svaret นะคะ ผมจำเป็นที่จะต้องตอบค่อนข้างเร็วนะคะ แต่ผมไม่อยากจะแบบว่าตอบชุ่ยๆ slarva slarva แปลว่ามักง่ายหรือทำอะไรชุ่ยๆนะคะ Slarva นะ ถ้าเราต้องการบอกลูกบอกหลานบอก slarva inte slarva inte นะคะ อย่าอย่ามักง่าย อย่าทำอะไรชุ่ยๆ โอเคนะคะ เขาบอกว่าเขาไม่อยากจะตอบอย่างมักง่าย Men ville inte slarva eller fuska. Fuska แปลว่าโกงค่ะ Fuska นะคะ Fuska แปลว่าโกง Fuskar fuskade fuskat โอเคนะ เขาก็ไม่อยากจะแบบว่า ตอบแบบมักง่าย แล้วก็แบบว่าชุ่ยๆ แบบโกงจริงๆ บริบทนี้มันมันไม่ได้แปลว่าโกงนะคะ แต่แปลว่าทำอะไรชุ่ยๆ นะคะ โอเคนะ อืม ต่อไปหน้า สิบสี่ ค่ะ เขาบอกว่า Det jag värdesätter mest av allt från sjutton års andlig träning på heltid är att jag inte längre tror på allt jag tänker. Det jag värdesätter mest av allt från sjutton อ๋ออ่านผิดค่ะ อ่าโฟกัสผิดที่นะคะ Det jag värdesätter mest av allt från sjutton års andlig träning på heltid är att jag inte längre tror på allt jag tänker. อันนี้นะคะ Det jag värdesätt värdesätter mest av allt Från sjutton års andlig träning på heltid är att jag inte längre tror på allt jag tänker. อืม โอเค คำศัพท์ที่น่าสนใจคือ värdesätter นะคะ värde แปลว่าคุณค่า มูลค่า sätter คือการให้ Det jag värdesätter mest av allt från sjutton års andlig träning på heltid är att jag inte längre tror på allt jag tänker. สิ่งที่ผมให้คุณค่ามากที่สุดนะคะ mest av allt แปลว่ามากกว่าสิ่งใดๆ มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง สำนวนนี้น่าจดจำนะคะ สิ่งที่ผมให้คุณค่ามากเหนือสิ่งอื่นใดมากที่สุดเลย จากการฝึกฝนทางจิตวิญญาณ เป็นเวลา สิบเจ็ด ปีเนี่ยนะ เต็มเวลาด้วยนะ คือ att jag inte längre tror på allt jag tänker. Längre แปลว่าไม่อีกต่อไป inte längre นะคะ ไม่แล้ว ไม่อีกต่อไปแล้ว โอเคนะคะ ก็คือผมไม่เชื่อทุกสิ่งที่ผมคิดอีกต่อไปแล้ว โอเคนะคะ พี่ได้คำพูดใหม่ๆ จากน้อง Magrood ตลอด ขอบคุณมากค่ะ นำไปใช้ได้เลยนะคะ อันไหนที่ควรจดจำ Magrood แนะนำให้จดจำ โอเคนะ อืม ท่อนสุดท้ายแล้วค่ะของวันนี้ Det fina är att detta är allas superkraft, din också. Förhoppningsvis kan jag hjälpa dig på vägen att återfinna den om du har tappat bort den. Det fina är att detta är allas superkraft, din också. Förhoppningsvis kan jag hjälpa dig på vägen att återfinna den om du har tappat bort den. สิ่งที่สวยงามนะคะ ถ้าเราใช้คำว่า det det บวก adjektiv ที่เป็นรูป bestämt นะคะ จะแปลว่าสิ่งที่บวกกับคุณศัพท์คำนั้น Det fina นะคะ Det fina สิ่งที่สวยงาม คือไอ้พลังวิเศษของผมเนี่ย สิ่งที่สวยงามนะ คือพลังวิเศษอันนี้เนี่ย มันเป็นพลังวิเศษของทุกคน Din också ของคุณด้วยเหมือนกัน Förhoppningsvis จำได้ใช่ไหม Förhoppningsvis แปลว่าความหวังนะคะ ด้วยความหวังผมเนี่ยหวังว่าผมจะสามารถช่วยให้คุณหาพลังวิเศษของคุณได้ หามันกลับมาได้เหมือนเดิม återfinna อ่า เมื่อกี้ลืมคำว่า åter แปลว่ากลับมานะคะ เมื่อกี้จำคำว่า åter återkomma ได้ไหม กลับมาอีกนะคะ återfinner แปลว่า finner แปลว่าเจอ återfinner ก็คือหาเจอนะคะ เขาเนี่ยบอกว่าเขาหวังว่าคุณบิเยิร์นเนี่ยนะคะ ผมหวังว่า ผมหวังว่าผมจะช่วยให้คุณหาพลังวิเศษของคุณได้เจออีกครั้งหนึ่ง ถ้าหากคุณได้ทำมันหล่นหายไป โอเคนะคะ อืม เป็นไลฟ์สดที่มีคุณค่ามาก ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะ แชร์ได้นะคะ แชร์ได้ อยากจะชวนมาอ่านหนังสือด้วยกันค่ะ เดี๋ยวบทต่อไปนะคะ บทต่อไปหน้า สิบห้า เป็นบทที่หนึ่ง ชื่อ Varselvarande Varselvarande no พูดผิด กูอ่านผิดนะคะ Varsevarande ซึ่งคำนี้เป็นคำที่สนน่าสนใจมากมะกรูดเคยพยายามจะหาคำนี้กับพี่มาตินให้พี่มาตินช่วยแปล เรื่องสติใช่ไหมคะ สติเนี่ย ฝรั่งเขาชอบแปลว่า mindfulness นะคะ แล้วคนสวีเดนก็จะใช้ medvetet närvarande อะไรเงี้ย ซึ่งคุณบิเยินเขาบอกว่าเอ่อแล้วก็มะกรูดกับพี่มาตินก็คุยกันเรื่องนี้แหละ Att vara varse att bli varse om någonting แต่มันไม่ใช่ภาษาสวีเดนที่ที่คนอื่นเขาใช้กัน มันไม่ใช่ภาษาสวีเดนที่คนอื่นใช้กัน แต่พอมาเห็นคุณบิเยิร์นเนี่ยนะคะ พอมาเริ่มรู้จักผลงานของเขาเนี่ย เห็นเขาใช้เขาพยายามที่จะใช้คำนี้นะคะ varse varsevarande นะคะมะกรูดพยายามคุยกับคนสวีเดนที่ที่กลุ่ม Facebook ของคนสวีเดนที่สนใจศาสนาพุทธว่า เอ๊ะ พวกคุณคิดว่าคุณบิเยิร์นเขาหมายถึงอะไร varsevarande เขาหมายถึงสติไหม เบื้องต้นสมัยก่อนมะกรูดคิดว่าเขาหมายถึงสตินะคะ varsevarande แต่ในตอนหลังเนี่ยมะกรูดคิดว่าเขาหมายถึงอะไรที่ลึกซึ้งแล้วก็ไกลกว่าคำว่าสตินะคะ ต้องต้องอ่านดูแล้วค่อยค่อยคิดว่าคนที่อ่านแล้วก็ภาวนาไปด้วยคนที่ภาวนามีประสบการณ์เนี่ยน่าจะทราบความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของคำว่า varsevarande อันนี้ไม่ใช่ภาษาสวีเดนที่คนอื่นใช้กัน มันเป็นภาษาสวีเดน แต่เป็นคำที่คุณบิเยินแต่งขึ้นมาเพื่อใช้แทนคำว่ามะกรูดเดาว่าเขาหมายถึงสตินะคะ แต่ไม่แน่ใจร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะวันหลังวันหลังค่อยมาอ่านกันต่อนะคะ แนะนำหามาไว้ เหมาะสำหรับคนไทยที่สนใจจะเรียนภาษาสวีเดนนะคะ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะให้ฝรั่งเขาเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องศาสนาพุทธมะกรูดซื้อมาหลายเล่มนะคะ ซื้อมาหลายเล่มเอาให้คุณพ่อคุณแม่ฝรั่งด้วย คุณพ่อคุณแม่อุปถัมภ์โอเคเนาะแล้วก่อนจากอยากแนะนำหนังสืออีกเล่มที่มะกรูดหายไปเนี่ยนะคะ เปิดกลุ่ม Bokcirkel med Magrood คือกลุ่มกลุ่มอ่าอ่านหนังสือร่วมกันเนี่ยนะคะ กับมะกรูด แล้วก็หายไปเลย เพราะว่าอ่านหนังสือเล่มใหม่ค่ะ Magrood เป็นเด็กพิเศษเป็นคน hyper นะคะ อ่านหนังสือก็ไม่ได้อ่านเล่มเดียวนะคะ อ่านหลายเล่มพร้อมกันค่ะ นะคะ อ่านหนังสือเล่มนี้แนะนำมากเลย จริงๆมีอีกเล่มหนึ่งที่ Magrood อ่านจบไปแล้วแต่ไม่ได้เอามาด้วย เล่มนี้ กำลังดี ถ้าใครสนใจประวัติศาสตร์สวีเดน เล่มที่อยู่บ้าน Magrood เนี่ยเป็นเล่มที่หนึ่งที่ควรจะอ่าน อันนี้เป็นเล่มที่สองนะคะ เพิ่งอ่านจบเมื่อเช้า เพิ่งอ่านจบเมื่อเช้า ถ้ามีโอกาสวันหลังจะมาเล่าให้ฟังนะคะ Sveriges historia Sveriges historia แปลว่าประวัติศาสตร์สวีเดนค่ะ โอเคเนาะ มาคิดว่า อ่านค่อยๆอ่านหนังสือร่วมกันอย่างนี้น่าจะช่วยให้เราพัฒนาภาษาเราได้ด้วย วันนี้พอเท่านี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ ไลฟ์นี้แชร์ได้นะคะ แชร์ได้